สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนัสสารคาม พร้อมด้วยช่องป่าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เรื่องของแฟนคลับท่านหนึ่งนะท่านผู้ชม ที่อยู่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีใกล้ๆนี้เองนะท่านผู้ชม เอาวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เป็นการฟื้นฟูไต คือแฟนคลับท่านนี้เป็นเบาหวานความดันไขมัน และก็โรคไตระยะที่สาม เขาอยากจะฟื้นฟูไต ทำอย่างไรคุณโจก็เลยได้มาปรึกษากัน และตกลงกันว่า เดือนสิงหาคมเนี่ย สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย เราก็จะมีใบ ตรวจนะครับ จากทางโรงพยาบาลนะท่านผู้ชม อันนี้เอาข้อมูลมาอ้างอิงกันตรงๆ เพราะว่าโจทำงานในลักษณะของนะครับ ของจริง พูดจริงทำจริง และก็เอาของจริงมาชี้แจงกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ เป็นค่าของ อี จี เอฟ อาร์ ซึ่งเป็นค่าไตของ แฟนคลับที่อยู่อำเภอแก่งคอยนะครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละท่านผู้ชม เลี้ยวขวา เอาละนะครับ เราก็จะมาพูดถึงว่า เขาเป็นเบาหวานความดันไขมัน และโรคไต ระยะที่สาม เขาบอกว่าคุณโจครับ ผมจะฟื้นฟูไตได้อย่างไร ผมก็บอกว่าพี่จริงๆแล้วนะ ในโลกนี้ไม่มียารักษาโรคไต เพราะฉะนั้นหมอจะจ่ายยาความดันซะมากกว่า หลังจากกินยาความดันเป็นระยะเวลานานๆไป พี่ก็จะเป็นโรคเกาต์และโรคไตผสมโลงเลยนะครับ เป็นระยะที่สี่ ระยะที่ห้า เขาเรียกว่าค่า อี จี เอฟ อาร์ มันแย่ คือค่าไตแย่ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับในการใช้สมุน ในการใช้สมุนไพร เราก็จะมาบอกกันในการฟื้นฟู บำบัดอาการของคนที่เป็นโรคไต ไตระยะสามมาอยู่ที่ไตระยะที่สอง มันจะขยับขึ้นมาได้ยังไงท่านผู้ชม เอาละนะครับ เรามาทราบ หน้าที่ของไตก่อนดีกว่า ไตเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายมนุษย์ หรือแม้แต่สัตว์ชนิดอื่นๆท่านผู้ชม ไตเนี่ยมีหน้าที่ในการ สร้าง ปัสสาวะ ให้ไปขับน้ำและก็ของเสียที่อยู่ในร่างกายของคนเรา และปรับสภาพน้ำและก็เกลือแร่ให้เป็นปกติ และ มีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือช่วยในการสร้าง ความดันปกติ ความดันเนี่ยให้มันปกติอ่าปกติ แต่นะครับอีกหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นการสร้างกระตุ้นเม็ดเลือดแดงให้ทำงานได้ดีขึ้นและเป็นปกติ หลายๆคนคงได้ยินว่า ถ้าไตเราเนี่ย มันทำงานแย่ มันทำงานแย่ลงคือทำงานได้น้อยลงอ่ะ คือพูดง่ายๆไตมีปัญหาแล้วไตอาจจะอักเสบหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชม เราก็จะเป็น โรคอะไรท่านผู้ชมทราบไหม ความดันโลหิตสูงหมอถึงได้จ่ายยาโรคความดันไงนะครับในเมื่อไตทำงานได้น้อยลงเนี่ยหมอจะจ่ายยาความดันโลหิตสูงซึ่งเป็นอาการทางปลายเหตุมันไม่ได้ช่วยฟื้นฟู แต่ถ้าท่าน มันกระตุ้นเม็ดเลือดแดงได้น้อยลงคือไม่ได้เป็นปกติ คนที่เป็นโรคไตก็จะเป็นโรคโลหิตจางอ่านะครับอันนี้แล้วกันหมอก็จะจ่ายยาอ่ายาสลายลิ่มเลือดยาสลายไขมันอ่ายาความดันโลหิตสูงแม้แต่นะครับ อ่ายาเกี่ยวกับบำรุงเลือด เนี่ยท่านผู้ชมเพราะว่าอ่าเม็ดอ่ามันมันกระตุ้นเม็ดเลือดแดงทำงานให้น้อยลงไปไงเราก็เลยโลหิตจาง นี่เลยเอาละทีนี้เราไปทราบข้อมูลของพี่เขาก่อนดีกว่า ว่า ตั้งแต่มาปรึกษากับโจเนี่ยนะครับค่าไตของเขาเนี่ยค่า อี จี เอฟ อาร์ ของเขาเนี่ย ของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดแปดศูนย์ ท่านผู้ชมนี่ค่า อี จี เอฟ อาร์ นะค่าไต หลังจากนั้นนะครับ เดือนกันยายนต่อมาเดือนหนึ่งพี่เขาก็ไปตรวจนะคือเขาเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องไตมากเขาอยากจะรู้ว่าชาบำบัดหินฟ้าแลบเนี่ย ซึ่งทำเป็นสูตรพิเศษและก็พื้นฐานนะท่านผู้ชมและมีมากมายหลายตัวชนิดนะครับที่เราลงในนี้ลงรายละเอียดในนี้แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น พอเดือนกันยาเนี่ยค่าไตค่า อี จี เอฟ อาร์ ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุด แปดห้า ท่านผู้ชมอันนี้ขึ้นมาเลยนะเมื่อกี้เดือนสิงหานะครับ ห้าสิบสามจุดแปดศูนย์ อันนี้ ห้าสิบแปดจุด แปดห้า หลังจากนั้นนะครับ สิงหากันยาตุลาตุลาเขาไม่ได้ไปตรวจนะ เดือนพฤศจิกาพี่เขาใส่ใจอีกอยากจะรู้จัง ว่าค่าไตนะค่า อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยของเขาจะเท่าไหร่ ได้ค่า อี จี เอฟ อาร์ ในเดือนพฤศจิกายนนะท่านผู้ชม หก หกสิบจุดเจ็ดหนึ่ง โอ้เป็นอะไรที่เยอะขึ้นมาเลยท่านผู้ชมนี้มันขยับขึ้นมาเลยนะ อันนี้ค่าไตขยับขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับเพียงไม่กี่วันเนี่ยวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาเนี่ยสิบสี่ สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยเขาก็อยากทราบอีกว่าค่าไตของเขาค่า อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยเท่าไหร่ ขึ้นมาเป็น หกสิบหกจุดสองห้า ท่านผู้ชม อันนี้แบบโอ้มากมายเลยนะครับอันนี้ก็คือว่าไตเนี่ยของเขาเริ่มทำงานได้ดีจากห้าสิบสามเดือนสิงหานะ ห้าสิบสามจุดแปดศูนย์ เนี่ย ขึ้นมาเป็น หกสิบหกจุดสองห้า ในเดือนธันวาคมท่านผู้ชม ไตมันสามารถฟื้นฟูได้นะครับ ไตสามารถฟื้นฟูได้ท่านผู้ชม แล้วก็เป็นสมุนไพรในการบำรุงไต ฟื้นฟูไต และเป็นสมุนไพรในการบำรุงตับได้ด้วยนะครับ และในการลดไขมันได้ต่างๆ แม้แต่น้ำตาลท่านผู้ชม ใครที่เป็นโรคเบาหวาน คือคือเขาเขาเขาบอกเลยนะครับว่าแฟนคลับท่านนี้ เขามีปัญหาก็คือเบาหวานความดันไขมัน และก็ไตระยะที่สามเป็นชุดเซตเลยอ้าวทีนี้พอไตนะครับ ค่าไตเขาอยู่แต่ก่อนเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบสามนะจุดแปดศูนย์เนี่ยไตยังอยู่ที่ระยะที่สาม แต่พอกินมาเนี่ยห้าเดือนมาเนี่ยท่านผู้ชม สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา ธันวานี้ยังไม่ได้ครบดีเลยสี่เดือนกว่าๆไปตรวจแล้วได้ค่าไต หกสิบหกจุดสองห้า เนี่ย นะครับ ค่าไตมาขยับมาอยู่ในระยะที่สองโอ้เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะครับของพี่เขาที่อยู่อำเภอแก่งคอย แต่ว่าโจต้องกราบขอบพระคุณในฐานะข้อมูลนี้คือคือโจทำงานเนี่ยต้องเอาหลักฐานจริงข้อมูลจริงมาลงท่านผู้ชม ไม่ได้พูดปากเปล่าแล้วก็เลยไป ไม่มีนะ นะครับผมต้องเอาข้อมูลและหลักฐานมาลงจริง ว่าแฟนคลับแต่ละท่านเนี่ยเป็นเบาหวานความดันไขมันมิหนำซ้ำเป็นไตระยะที่สามแต่เดี๋ยวนี้ขยับมาเป็นไตระยะที่สองใครจะไม่ดีใจถ้าเป็นผมเนี่ยกระโดดโลดเต้นเลย แต่พี่เขาบอกว่าโอ้ผมดีใจมากๆเลยคุณโจโจก็ดีใจนะโจต้องกราบขอบพระคุณนะครับในทางด้านข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะพี่นะ ผมไม่ออกชื่อแล้วกันนะครับผม อยู่แก่งคอยสระบุรีนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของการในการฟื้นฟูไตเพียงสี่เดือนกว่าๆแล้วได้ค่าไตขึ้นมาจากระยะสามขึ้นมาขยับมาเป็นระยะที่สองใครจะไม่ดีใจ อ่ะทีนี้เรามาทราบของเรื่องไต ไตจริงๆแล้วนะครับมันมีอยู่ไตเรื้อรังมันมีอยู่ห้าระยะ ท่านผู้ชม ไตเริ่มถูกทำลายเนี่ย นะครับและไตเสื่อมเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับ เราจะบอกได้กันว่าไตระยะที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าอัตราการกรองของไตเนี่ยนะครับยังเป็นปกติอยู่คือโปรตีนอาจจะรั่วนิดนึงนะครับ ก็จะมีค่าเก้าสิบขึ้นมาท่านผู้ชม เขาเรียกว่า ไต เริ่มเสื่อม นะครับ พอไตระยะที่อันนี้อันนี้เก้าสิบขึ้นมานะแต่ไตระยะที่สองเนี่ยคือหกสิบถึงเก้าสิบท่านผู้ชม เขาเรียกว่าไตเริ่มถูกทำลาย นะครับ ไตเริ่มถูกทำลาย การคัดกรองของไตเนี่ยก็คือไอยังยังดีอยู่นะครับยังยังนิดนิดเดียวยังไม่ไม่มากไม่มายอะไรนะครับแต่ก็ยังทำงานได้ปกติ แต่พอไตระยะที่สามเนี่ยอย่าลืมนะว่าพี่เขาเป็นอยู่ในไตระยะที่สามคือค่า สิบห้า ถึงเท่าไหร่ท่านผู้ชมก็คือว่า จริงๆสามสิบถึงหกสิบเนี่ยมันเป็นค่าของไตระยะที่สามเขาเรียกว่าไตเสื่อม นะครับทีนี้พอมาขยับเป็นระยะที่สองเนี่ยได้ค่า หกสิบหกจุดสองห้า เนี่ย หกสิบถึงเก้าสิบเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่มันอยู่ระหว่างกั้นกลางถ้าขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเนี่ยพี่เขาสบายเลยนะครับไตไม่มีปัญหา ใช่ไหมนะครับ ไตไตไตเนี่ยท่านผู้ชมไตเสื่อมเนี่ยเขาเขาเรียกว่าสามมีค่า อี จี เอฟ อาร์ อยู่ที่สามสิบถึงหกสิบนะครับแต่ของเขาเป็น หกสิบหกจุดสองห้า เป็นไตระยะที่สองแค่นั้นเองมันขยับขึ้นไปผมดีใจมากๆนะดีใจแทนเขาด้วยตัวเจ้าตัวเขาก็ดีใจ ไตระยะที่สี่เขาเรียกว่าไตเริ่มที่จะวายท่านผู้ชมมีค่าเท่ากับ สิบห้าถึงสามสิบ นะครับสิบห้าถึงสามสิบเนี่ยคือหมอส่วนมากเขาจะให้ฟอก แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องฟอกนะท่านผู้ชมเราต้องไม่แส่ไปหาเรื่องทำไมเหรอ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณอาอะไรก็แล้วแต่คุณยาย ฟอกเถอะ ถามกลับไปดิว่าพร้อมที่จะฟอกแล้วเหรอ ตื่นเช้ามาเราลืมตาดูโลกกินข้าวได้นอนหลับฝันดี ปัสสาวะได้อุจจาระได้เดินไปไหนมาไหนก็ได้ทำไมเราต้องไปฟอกทำไมเราต้อง แส่ไปหาเรื่องเอาจริงไหมครับ เออ ทำไมอยู่ๆไม่ให้ฟอกอ่ะ ไม่จำเป็น นะครับแต่เรารู้ตัวเลขไว้ก็ดีท่านผู้ชม แต่ทีนี้โจขอบอกเลยว่า ในการใช้สมุนไพรเนี่ย มันจะช่วยฟื้นฟูและก็บำรุงตับไปด้วยนะครับบำรุงไตไปด้วยฟื้นฟูไต อาไตระยะสุดท้ายท่านผู้ชมเป็นยังไง ไตระยะสุดท้ายเนี่ยมีค่าเท่ากับนะครับน้อยกว่าสิบห้าลงมาท่านผู้ชมหมอก็ขยันขยอนะคุณพ่อคุณแม่เนาะไปไฟฟอกเถอะคือสตอมากเลยนะครับคือผมบอกได้เลยบอกว่าจริงๆแล้วนะครับ เราเดินทางไปไหนมาไหนได้กินข้าวได้ กระเพาะลำไส้นะครับกระเพาะปัสสาวะไอ้กระเพาะอาหารกินลงไปกระเพาะอาหารพอกระเพาะอาหารเสร็จอ่ากระเพาะไอ้ลำไส้นะครับเราก็อึออกได้เยี่ยวออกได้ทำไมเราต้องแสไปหาเรื่อง ไม่ต้องจำเป็นต้องไปฟอกเลยนะครับ ผมจะบอกเลยนะ ไตระยะที่ห้าเนี่ยกับระยะที่สี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปฟอกเลยทำไม พยายามกินจืดเข้าไว้ท่านผู้ชมแต่ผมขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ ขอเสริมอีกนิดนึงว่าอาหารปรุงแต่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นผงชูรสไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาไม่ว่าจะมีอาหารที่เค็มจัดหวานจัดของมันมันผัดผัดทอดทอดอย่ากินนะครับ ระยะไหนก็แล้วแต่นะครับอย่าพยายามกินท่านผู้ชมยิ่งระยะที่สี่กับระยะที่ห้าเนี่ยอย่าไปกิน นะครับบางคนบอกว่าคุณโจผมกินซีอิ๊วขาวนะคุณรู้ไหมว่าการกินซีอิ๊วขาวเนี่ยนะครับมันทำให้เป็นหลอดเลือด หัวใจตีบ หลอดเลือดสมองตีบ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ และสารปรุงแต่งพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นโซเดียมก็โซเดียมก็คือเกลือนั่นแหละเขาก็จะไปปรุงแต่งเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับ พวกไส้กรอกเบคอน แม้แต่กุนเชียงท่านผู้ชม และอาหารต่างๆที่ทำแบบสำเร็จรูปแล้วเราเราเอามาแบบปรุงกินง่ายๆนะครับผงชูรสก็เยอะโซเดียมเกลือก็เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับกุนเชียงไส้กรอกพวกเนี้ย เราก็คือโจยังกินอยู่นะ คือผมก็ยังกินอยู่นะครับ เอาละท่านผู้ชม อาหารถ้าหากท่านใดอยากให้ไตดีนะครับ ก็ ผมบอกได้เลยบอกว่า อย่ากินเค็มจัด หวานจัดของมันผัดผัดทอดทอดอาหารติดมัน พยายามกินจืดเข้าไว้นะครับ ไตของท่านก็จะดี และอีกส่วนหนึ่งก็คือการใช้สมุนไพรบำบัดนะครับ ฟื้นฟูไตบำรุงไต และบำรุงตับไปด้วย และในการขับไขมัน เพื่อที่จะไม่ให้ไขมันอุดตันในหลอดเลือด ได้อย่างดีก็คือชาสมุนไพรหินฟ้าแลบ ได้อย่างชะงัดนักแลท่านผู้ชม เอาล่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการฟื้นฟูไต และก็บำรุงไต บำรุงตับ ขับไขมัน ขับน้ำตาลที่อยู่ในเลือดได้มากมายท่านผู้ชม จะได้ไม่เป็นหลอดเลือดในสมองตีบ หลอดเลือดหัวใจตีบ แม้แต่ไตก็ทำงานได้ดี ด้วยความปรารถนาดีจากโจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพร ช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม ในการใช้สมุนไพร ไตระยะไหนก็สามารถฟื้นฟูได้ สมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบ สูตรฉบับพิเศษและพื้นฐานท่านผู้ชม ก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ของแท้ต้องโจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชม ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรศัพท์นี้ ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด เก้า หก หก สอง สาม สวัสดีครับผม ฟื้นฟูไตได้อย่างดีจริงๆ สิบอกให้